ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุดภาคครึ่งปีธนาคาร ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาแบบผสมผสานจากข้อมูลด้านเศรษฐกิจในสหรัฐที่มีทั้งปัจจัยบวกและลบค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ลดลง 25.24 จุด ปิดที่ 16,826.60 จุด ดัชนี NASDAQ เพิ่มขึ้น 10.25 จุด ปิดที่ 4,408.18 จุด ส่วนดัชนี S&P 500 ลดลง 0.73 จุด ปิดที่ 1,960.96 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ยังคงเปิดทำการตามปกติ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าพุ่งขึ้น 204.41 จุด แตะที่ระดับ 15,366.51 จุด หลังจากผลสำรวจความเชื่อมั่นทางธุรกิจของกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ของญี่ปุ่น ประจำไตรมาสที่ 2 ซึ่งจะทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นระบุว่าแนวโน้มความเชื่อมั่นทางธุรกิจปรับตัวสูงขึ้น ส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงปิดทำการเนื่องในวันสถาปนาเขตปกครองพิเศษฮ่องกง ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนลดลง 3.32 จุด ปิดที่ 2,045.01 จุด ไปดูสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกกันบ้างค่ะ ที่ตลาดไนเม็กของสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมางวดส่งมอบเดือนสิงหาคมลดลง 37 เซนต์ปิดที่ 105.37 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนงวดส่งมอบเดือนเดียวกันลดลง 94 เซนต์ปิดที่ 112.36 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศค่ะ เช้านี้ราคาล่วงลง 2 ครั้ง รวมปรับลด 100 บาทต่อบาททองคำ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 20,250 บาท ขายออกบาทละ 20,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 20,750 บาทค่ะ